โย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  โร โอ้โหพลาดครับ หัวโล้นเลย โอเค เร็วเมื่อกี้ก็ได้ มันต้องดึงหนึ่งนาทีเลยเหรอวะ แมปนี้ค่อนข้างที่จะสนุกนะทุกคน แต่เสียอย่างเดียวก็คือว่า ถ้าเราจะเล่นเป็นการ์ดครับ เราสามารถเล่นได้แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเราอยากเล่นแบบตลอดเวลาเลย เราต้องเสีย แปดร้อยสี่สิบเก้า Robux เพื่อเป็นการ์ดตลอดเวลา
What? What the fuck?
โอ้โห คือถ้าเป็นคนอื่นอะซื้อได้ แต่เราไม่ได้เติม Robux เลยไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอสัก แปดร้อยสี่สิบเก้า ไลค์แล้วกัน เดี๋ยวผมเติมซื้อไอ้นี่เลยครับ เป็นการ์ดแบบ Infinity Use นะ แต่เดี๋ยวเราซื้อ สองล้านห้าไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเราจนนะ สองนาทีสามสิบ ทุกคนต้องไปให้ถึงให้ได้ไวที่สุด อ่า เราเป็นการ์ดแค่คนเดียว แล้วก็เรามีเจ้าปืนพกตัวนี้ เอ็ม ซิก Unica แล้วก็ อุ้ย ผลักได้ด้วย <laughs> ไอสัตว์ผลักได้ด้วย ฮึ <laughs> โอ้ย ผลักเลย เดี๋ยว ใคร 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 ไม่ได้ อืม อย่ามั่ว อย่ามั่ว ผลักเลย หนึ่ง เฮ้ย ใครวะ ใครวะ เฮ้ย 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 ผลัก <laughs> กูไม่รู้อะ อืม อย่ามั่ว อย่ามั่ว ผลักเลย ไม่ ไม่ให้เล่น <laughs> เฮ้ย สี่สิบวิ สี่สิบวิ <laughs> ไม่ให้เล่น แม็กหมด แม็กหมด เออ <laughs> คนอื่นเป็นการ์ดเพื่อยิง กูเป็นการ์ดเพื่อแกล้ง อืม เอาไป ยี่สิบวิ ไม่น่าทันแล้วแหละ อืม โอ้โห แล้วเรายิงได้ไม่กี่ตัวเองครับ โคตรเกลือ จะเอ๋ ไม่ ไม่ได้ เฮ้ย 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 อืม <laughs> เล็งเป้าหมาย แล้วจำกัด จำกัด กำจัด เออ ถูกแล้ว เงินรางวัลตอนนี้ หนึ่งล้านสามแสน เรายิงไปไม่ถึงห้าคนด้วยซ้ำครับ โอ้ น้ำตาล เดี๋ยวเราเลือกเป้าหมายก่อน ใครแม่งพูดมากวะ อ่า ไอ้นี่บอกคนอื่น กุดลัก เดี๋ยวผมจะเล็งไว้เลยทุกคน เดี๋ยวผมจะเล็งไอ้นี่ไว้ แล้วก็บัง <laughs> แล้วผมก็บัง บังเลย ถ้าเราบังอย่างนี้มันยังจะไอ้นี่ได้หรอวะ ไม่ได้ปะ เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ ไวจังเลยอะ ถามจริงเราบังไม่ได้เหรอ เอ้ยผมนึกว่าเราจะบังได้ เพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นแล้วมายืนอย่างเงี้ยมันบังได้เว้ย โอ้ยเหงา เอ้าเสร็จแล้ว มันเป็นกาดเหงาเลยทีนี้ เฮ้ย อืม สีแดงๆพลาด โอ้ เป็นกาดมันค่อนข้างที่จะมองยากนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าเงิน สองพันห้าร้อย ผมไม่คุ้ม ผมไม่คุ้มเลยอ่ะ เฮ้ย อืม พลาด พลาด สองกระบบ มีอีกไหม ไม่มี โอ้ย สองคนนี้ไม่ผ่านชัวร์ สี่วิเองครับ เรียบร้อย พี่ขออนุญาต สงบ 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 เอ้า เอ้า อ๋อ มันค้างเหรอ มันค้างหรือว่าอะไรเนี่ย โอ้ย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  มีด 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 นี่มันเกมที่ไอ้นี่นี่วะ โอ้ย เดี๋ยว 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 เอามั่ว มั่ว มั่ว เดี๋ยว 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 ไปไหน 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 อืม เรียบร้อย โอ้ย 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 ทำไมมันยืนให้ฟันอย่างนั้นน่ะ เราสามารถจอยได้ไหม จอยไม่ได้ สวยเพื่อน เยี่ยม โอ้ย มันค้างครับ มันไม่ได้สักสงบเลย เฮ้ย อืม ไม่รู้ว่าทำไม แต่มันให้เรายิง โอ้ ตึงตะดึงตะดึง แล้วผมชอบเพลงไอ้นี่มากเลย
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
กิงก็ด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 ี กิงก็ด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 ิงตอนนี้มีอยู่สิบเอ็ดคนนะเหลืออยู่สิบเอ็ดคนครับ อ่า เอ๊ะมันมีการ์ดอีกคนอ๋อการ์ด เอ็น พี ซี หนึ่งคนเรียบร้อย อ้าว อ้าว <laughs> เอาเหงาเลยเอาเหงาเลย ขออนุญาตสิบห้าวิสุดท้ายไม่เหลือห้องแล้วโอ้โหคัดออกเยอะมากครับ คัดออกโคตรเยอะ อุ้ย ห้องนั้นมั่ว สอง หนึ่ง หนึ่ง เฮ้ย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 อย่ามั่ว อย่ามั่ว ขอกาดเข้าไปหน่อย กาด กาดเข้าไม่ได้ <laughs> เฮ้ย มัน มันอยู่สามคน กาดเข้าไม่ได้ โอเค ตอนนี้เหลือสิบสี่คนแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันจะจบเร็วขนาดนี้ ค่อนข้างที่จะจบเร็วนะเนี่ย คุณ คุณได้ สาม วินาที สอง เฮ้ย สองคน สองคน เฮ้ย ถ้าเข้าทันนี่ อันนี้แล้ว นี่ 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 สองคน สองคน ตรงนี้เพื่อน ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็อีกคนนึง เอ้า มันรักษาไว้แค่สี่คนอย่างนี้เหรอ เราเปิดประตูไม่ได้ <laughs> เราเปิดประตูไม่ได้ ก็คือถ้ามีสี่คนมันก็จะไม่จบอย่างนี้เหรอ เพราะว่าต้องการให้อยู่ในเกมต่อไป โอ้ย แค่นี้เองเหรอ อุ้ย ผ่าน ตามนี้เพื่อนตามนี้ เชื่อกู เชื่อกู นี่ เชื่อ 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 เชื่อพี่น้อง เชื่อพี่น้อง เออ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ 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 เห็นไหม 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 มันยิงได้ มันยิงได้ ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ เออ ไม่เคยมั่ว ไม่เคยมั่ว นี่ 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 โอ้ย ตรงนี้เพื่อน ตรงนี้ ตรงนี้ เออ อืม เป็นไง โอ้โห ตอนเล่นเองไม่เคยจะแม่นขนาดนี้ <laughs> แต่มีเพื่อนเราตกลงไปคนหนึ่ง ว่าตอนที่ผมเล่นเองนี่เจอสามอันผมล่วงตั้งแต่แรกก็นะ และก็ถึงในช่วงของเกมสุดท้าย เหลืออยู่สองคนครับ เวลาเล่นอยู่ที่ สองนาทีสามสิบ เราสามารถที่จะจอยได้ไหม โอ้โห นี่คือสิ่งที่กาดทำได้ทั้งหมด ยิงคนใน เอ่อ Red Light Green Light โกโกวา แล้วก็ยิงในโหมด ยิงก็ดิงก็ดิง แค่นั้นเลย โคตรเหงาเลย เป็นกาด
เราต้องตายแน่ๆฉันกลัว
ไม่ เราไม่ตายหรอก เราหนีไปด้วยกันได้
บางที คุณอาจจะพูดถูก
เราจะรอดออกไปได้แน่ เชื่อฉันสิ
ถ้ามันหมดเวลาแล้วเราสามารถที่จะยิงคู่เลยบอกว่า เพราะว่ามันไม่มีผู้ชนะ เราต้องหาผู้ชนะหนึ่งคนเท่านั้นไม่ใช่เหรอ ถ้าจะยิงยิงคนไหนดีครับ เฮ้ย <laughs> อ๋อ โอ้ยอย่างนี้เอง มันให้เราเลือกว่าจะยิงใครสักคนเมื่อหมดเวลาเรียบร้อย ยูจิกู เกิดใหม่เป็นซูคุนะแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ